สวัสดีครับ อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม สัปดาห์นี้ต้อมพามาเที่ยวแปลงผักสลัดสวยๆเนาะเป็นผักอินทรีย์ที่ร้านบิ๊กบะหมี่แอนด์สเต็กเนาะสาขาอยุธยาบางปะอิน ที่ร้านปลูกผักเองเพื่อใช้ในร้าน เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลูกตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดเตรียมดินกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ที่ร้านบิ๊กบะหมี่มีโครงการใหม่ด้วยเนาะนำฝรั่งไส้แดงมาปลูกเพื่อจะทำเมนูภายในร้านเนาะที่เห็นอยู่เป็นฝรั่งหงเป่าสือ
ครับผม
นี่เราอยู่กับพี่แอด
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
ที่ <laughs> วันนี้พามาเที่ยวไม่ได้ คือเป็นธรรมชาติทุกอย่างพี่ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรพาผมดูเป็นความรู้หน่อยวันนี้ต้องอยากปลูกผักสลัดมากเลย
ครับ ครับ ได้ ได้ครับ
ต้องไปหามาหลายที่แล้วเดี๋ยววันนี้มาขอความรู้จากพี่แอดแล้วเนาะเดี๋ยวเราตามไปดูในแปลงกันว่ามีอะไรกันบ้าง
ครับ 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 เนี่ยครับนอกจากผักสลัดบิ๊กบะหมี่แล้วเดี๋ยวมีฝรั่งอีกครับ
อืม
จะพาไปดูตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยตั้งแต่วัสดุปลูกนะ
ได้ครับพี่มีเลยได้เห็นตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่ดินปลูกเลยครับ นี่ครับหรือว่าวัสดุปลูกเลยครับทั้งปลูกทั้งเป็น ปุ๋ยไปเติมที่บนโต๊ะได้เลยครับ
อืม คือไม่ต้องใช้ดินเลยใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
ไม่เลยใช้ดินเลยครับ
อ๋อยังอันนี้ยังร้อนอยู่แต่ใช้ได้ยังดิ
ใช้ได้ครับเดี๋ยวเราเปิดนิดนึงแล้วก็รดน้ำก็เย็นแล้วครับ
ใช้ได้แล้วใช่ไหม มีอะไรบ้างอะครับส่วนผสม
มีหญ้าเนเปีย
งานในเปีย
ครับมี ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับครับ
ของเขาสับ
ลำที่ขาดไม่ได้เลยมีลำด้วยครับ
รำเป็นตัวเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์เนาะอันนี้เป็นที่พี่เขาหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อจะไปใช้ต่อคือทุกอย่างใช้ได้หมดไม่จำกัดว่าจะต้องเป็น
ใช่ครับ หญ้าเนเปีย
เนี่ยเนเปียเท่านั้นมีใบมงใบไม้ใส่ได้หมด
ครับ ได้หมดเลยครับ
บางที่ต้องเห็นเขา โอ้ยต้องสูตรนี้สูตรนี้เท่านั้น
ไม่ คือให้หนึ่งก็คือให้ดินเราโปร่งร่วน
ถ้ามีใบไม้พวกนี้ดินก็จะโปร่งร่วน
ดีครับเดี๋ยวเราก็เอาหมักหมดเลยพวกต้นอ่อนทานตะวันที่ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาเป็นขุยมะพร้าวอย่างดีเลย
อ๋อราก เนาะเดี๋ยวเรามาดูนี่ต้นอ่อน
ต้นอ่อนทานตะวันเหรอ
ครับ
ที่เขาตัดไปแล้วไง
อ๋อ
เนี่ยไงเขามาหมักทำปุ๋ยต่อ
ครับ
เอามาทำประโยชน์ได้อีก
เนี่ยนะ คือใช้ทุกอย่าง ใช้ทุกอย่างในแปลงใบมงใบไม้
ครับหญ้าก็ใช้เนี่ยครับตัดหญ้ามากอง
เนี่ย นี่ใบหูกระจงนะ
ครับในหัวต้น
เนี่ย <laughs> มีประโยชน์แล้วเห็นไหมได้เดี๋ยวเราไป station ต่อไปคือ
คือ
ตรงเพาะเมล็ด
กล้าตรงเพาะเมล็ดครับ
เพาะต้นกล้าเนี่ยนะตอนนี้เราอยู่ที่แปลง เพาะต้นกล้า คือ พี่ๆเป็นพนักงานของบริษัทไม่ใช่ดิของร้านบิ๊กบะหมี่แต่ส่วนของตรงเนี้ยคือ
ร้านบิ๊กบะหมี่ ใช่
เป็นรายได้นอกเหนือจากที่เป็นพนักงาน
ใช่ ครับ
ที่ทำขายแล้วก็ส่งขายเฮียเจ้าของร้าน
ใช่ใช่
ผมคิดเฮียโคตรใจดีอ่ะ เฮียโคตรใจดีมากผักที่ตอนนี้กำลังเพาะนี่มีอะไรบ้างครับพี่
ก็มี อันนี้คอร์สอันดับแรกเราเมล็ดที่เราสั่งมาครับผักคอร์ส
เมล็ดเคลือบคือ
เมล็ดอันนี้เมล็ดเคลือบ
อ๋อเพื่อจะให้หยอดต่ออัน
ใช่อันนี้หยอดง่ายเลยว่าใช้
หลุมหนึ่งก็เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งอัตราการงอกเขาสูงครับ
ถ้าอย่างนี้ราคาต่างกันเยอะไหมครับ
เยอะครับอันนี้ก็ปลูกหนึ่งก็เกือบ500
คิดเป็นกี่เท่า
อันนี้ได้เป็นหมื่นเม็ดเลย300กว่าบาท
300 กว่าบาท10,000 เม็ดถ้าอย่างนี้ได้ประมาณโอ้
1,000 เม็ด
1,000 เม็ดครับโอ้10 เท่าอ่ะ
ครับแต่อัตราการงอกอันนี้เขาสูงมาก
อ๋อเพราะว่าเขาเคลือบมาแล้ว
ใช่ใช่
เราทำงานง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ทำงานง่ายขึ้น
ถ้าอย่างนี้เราต้องโรยก่อนเพื่อ
เนี่ยโรยในถาดเพาะอย่างเงี้ยครับ
คือ ตอนถอนเนี่ยกลัวมันกระทบกระเทือน
แหนบครับ ไม่เป็นไรพี่ใบเลี้ยงเรามี แหนบหยิบถอนใส่ถาดหยิบเสียบเสียบเสียบเลยเนี่ยครับ
อืม อันนู้นหมักกี่วันนะพี่
อันนี้น่าจะได้เดือนกว่าแล้วครับ
ประมาณ30 วันถึงจะใช้ได้นี่ปลูกได้กี่วันแล้วพี่
ปลูกได้2 วันแล้วครับ
2 วัน คือหลังจากลงปลูกเราก็รดน้ำต้อง
รดน้ำครับ
ให้ปุ๋ยไหมครับ
ให้ฉีดน้ำหมักนะน้ำหมักนมสดน้ำหมักน้ำหมักปลาก่อน
ฉีดน้ำหมัก อ๋อมีน้ำหมักปลา
บำรุงไนโตรเจนให้มันโต
อืม
ครับแล้วก็พอแล้วก็สลับกับพอโตมาหน่อยสัก30 วันแล้วก็น้ำหมักนมสด
อ
ฉีดให้มันหืวานกรอบ
มเพื่อให้ใบมันหวานกรอบเหนียวจ้า เรดคอร์ส
Red Cos ครับ Red Cos ส่วนมากปัญหาครับตรงนี้นกครับ
อ๋อ
<laughs> นกมาจิกครับ
ที่ทำโรงเรือนนี่คือกันนก
ตอนแรกปลูกไฮโดรครับ
อ๋อ
ครับก็เลยมีโรงเรือนมีบ่อมีอะไรก็เลย
คือใช้จากของเดิมไม่ได้แบบ
ใช้เจ้าของเดิม
เอาสบายสบายเลยไม่ได้
เนี่ยท่อไฮโดรยังอยู่เลยมาลองพื้นข้างล่างกันยาก
อืม อ๋อนี่
<laughs>
อ๋อคือเอามาวางไม่ให้ยากขึ้น
อันนี้ผมจะมีวันที่บอกที่โต้เนี่ยครับ
อ๋อมีป้าย
อันนี้ปลูกวันที่17วันนี้วันที่3เก็บวันที่3ครับ
สวยสวย
เฮียมาแล้วครับ
ให้นอน
<laughs>
สวัสดีครับ
คือเราปลูกมา3รุ่น รุ่นแรกเนี่ยเราไม่ได้ใช้2รุ่นแรกก็ไม่ใช้แหนแดง
อ่า
มันค่อนข้างจะออกมารุ่นแรกเนี่ย7 กิโล
ต่อ
ต่อโต๊ะหนึ่ง2 คูณ 12 เมตร
2 คูณ 12ได้7 กิโลอ่า
7 กิโลรุ่นที่2ได้11 โล
สิบอ่า
พอเราเริ่มมาใช้แหนแดงเข้าพอแหนแดงเราก็เพิ่งทำเหมือนกัน
อืม
เรามาได้ผลก็เลยเราก็ลงมาลง ใช้แต่คนต่างใช้นะมันจะมี2คนไอ้เจ้านี่เขาใช้ใส่น้ำหมักปลา
อ่า อ๋อมีทดลองแต่ละแบบไม่เหมือนกันด้วย
ส่วนอีกคนนึงเนี่ย
คลุกดินเลยครับ
เขา ใช่เพราะว่าแหนแดงอยู่ข้างล่างโต๊ะเขาเขาก็ไปตักแหนแดงมาใส่เลย
อ่า อ่า แบบไหนได้ผลดีอะไรครับพี่
เหมือนกัน
เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกัน
มหัศจรรย์ทั้งคู่
โอ้อืม
ใช้ ตะข่ายกรงไก่ถ้าเป็นมุ้งร้อนเกิน
อบเกินอากาศไม่โฟยใช่ไหมครับ
อบร้อนร้อนไม่โฟแน่เพราะผักสลัดต้องการเย็นไง
อืม
แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยดีครับถ้าจะปลูกเนี่ย ตามตะวันอย่างเงี้ย
อ๋อให้โดน
นี่คือตะวันออกนี่คือตะวันตกถ้าวางทิศอย่างนี้ได้มันจะได้แสงตลอดเลย
โอ้ยงั้นตรงเลยของเราก็อย่างนี้
ตะวันออกตะวันตกนะไอ้นั่นวางขวางไงพอขวางตะวัน
พอบ่ายปุ๊บ พอบ่ายหรือเช้าก็จะโดนแค่ครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็จะโดนโต๊ะอื่นบัง
อ๋อ
พอได้
ประมาณวันที่2
วันที่สอง
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ก็กอใหญ่แล้วนะครับ
ก็ใหญ่
โอ้ก็เริ่มเลย
<laughs> ก็ยังโตได้อีกเยอะครับ
ยัง
เมื่อ
อืม
โตได้
เช้า สวยที่เก็บไป50 โลต้นนี้ครับ
นี่
อืม
แค่ใช้ในร้านนี่พอไหมครับ
ไม่พอ
ก็ยังไม่พอเลยใช่ไหม
ต้องอินทรีย์แบบแท้ๆไม่ใช่เครื่องที่ต้องการนะ
อืม
ไม่
แต่พี่มาวันที่2นะโห
อันนี้คืออย่างเงี้ยไม่ต้องมีสารไล่แมลงไม่ต้องมีน้ำส้มควันไม้ไม่ต้องมี
อืม
พวกสะเดา
สะเดาสะเดิมไม่ต้องฉีดเลย
อะไร ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้เลย
ดินดีอย่างเดียวหรือตัวเขาเองไม่ค่อยมีแมลงกวน
คือ ตัวเขาเองเอาตอนตัดก็รู้เยอะ
ก็ไม่ค่อย
คือ
ดูแบบ โอเคครับวันนี้เราอยู่ที่บิ๊กบะหมี่เนาะอันนี้อยู่กับพี่แอดเนาะแล้วก็เฮียชานรงค์พอดีเฮียแกติดธุระเนาะ
ครับผม ครับ
เราก็มาปิดคลิปกันสองคนนี่แหละวันนี้ต้อมพามาเที่ยวร้านบิ๊กบะหมี่แอนด์สเต็ก
ครับ
ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ไม่ได้มีแค่บะหมี่แล้วก็สเต็ก
ครับ
มีผักออร์แกนิก
ใช่
หลายอย่างมากเลยวันนี้ได้ความรู้จากพี่แอดแล้วก็เฮียชานมากคือแบบ
ครับ ครับ
ไม่มีกั๊กเลยอ่ะเดี๋ยวต้องกลับมาอีกแน่ช่วงหน้าหนาวเพราะว่าผักนี่จะยิ่งสวยอีก
ได้ ครับผม
แล้วก็มีเมลอนนะ
ครับ
ตัดได้วันที่ 9ก็ 9 ตุลา
ประมาณตุลา ครับ
เนี่ยนะต้องจอง
ครับ แต่มันมีไม่เยอะ
นะเห็นไหมพอพูดไปเดี๋ยวขายไม่มีขายอีก
ไม่มีขายก็ยังเราทำเนี่ย
แล้ว
ติดตามเนี่ยก็ได้สาขานนท์ก็มีครับแล้วก็ผักเราก็เอาผักที่เนี่ยส่งไปที่นู่น
อ๋อสาขาที่รัตนทิเบศ อ๋อ ที่นนท์ที่รัตนาธิเบศมีอีกหนึ่งสาขานะ
ใช่
บิ๊กบะหมี่แอนด์สเต็กคือสาขาเดียวกันกับที่รัตนาธิเบศเลย
ใช่ใช่
จริงๆอ่ะต้องผ่านสาขานั้นบ่อยเพราะทำงานอยู่แถวนั้นมาก่อนนะ แล้วก็แต่ที่นี่คือเป็นที่ผลิตผัก
ใช่ครับ
แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งคือเฮียเจ้าของร้านนี้เนี่ย แกใจกับพนักงานอ่ะแกให้พนักงานปลูกผักอ่ะ
ครับ
แล้วก็ส่งขายให้แกอีกทีอ่ะดีดีมากเลยชอบแนวคิดนี้มาก แล้วก็เฮียแกดูแบบวัยรุ่น ดูแบบใจนักเลงนักเลงทำอะไรทำจริงอะเนาะก็ดีมากได้มาเรียนรู้ตรงนี้ แล้วก็อย่าเรียกว่ามาเรียนรู้นะมาเที่ยวแล้วก็มาได้เพื่อนใหม่อย่างพี่เอิร์ธเนี่ยเราคุยกันในทางไลน์
มาเที่ยว ครับ
แล้วคราวที่แล้วเราก็ไปเจอกันที่สุพรรณเนาะไปเอาต้นฝรั่งที่นู่นวันเนี้ยเขามาฝรั่งมาขายพี่นะแต่พี่เขาก็เลี้ยงดูปูเสื้ออย่างดีเลย
ใช่ ครับ
ชิมยันเห็ดมิลกี้อะเมื่อกี้นะ
คือผมก็ต้องเรียนรู้ไปกับพี่เหมือนกันเรียนรู้ฝรั่งครับ
ใช่พี่ ขอบคุณมากๆเลยผมถือว่าผมได้
ครับ
พี่ชายได้เพื่อนร่วมทางเกษตรอะเนาะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ขอบคุณ
ใช่ใช่
พี่แอดแล้วก็เฮียชนรงค์แล้วก็ร้านบิ๊กบะหมี่นะ
ครับ
มีสองสาขานะอันนี้สาขาบางปะอิน
ครับ อยุธยาบางปะอินครับ
อยุธยาบางปะอินเนาะ
ครับ
จุดสังเกตง่ายๆคือ
กมที่13ก็จากไฮเทคมา
จากไฮเทคกมที่
13ตรงนี้
13แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่รัตนาธิเบศร
ใช่ครับ
โอเคว่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอดมากๆเลย
ครับก็หน่อย
โอ้ เพื่อนเลยได้แบบ ให้พี่อย่างพี่ไม่กักเลยแม่งผมโคตรชอบเลยโชคดีที่ได้เจอกัน
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยังไงก็เดี๋ยวจะมาอุดหนุนบ่อยๆแล้วก็จะมารบกวนอีกบ่อยๆ
ครับผมครับ ครับ ได้ได้ครับยินดีต้อนรับเสมอ
ขอบคุณครับพี่ ครับครับผม มาถ่ายรูปให้ด้วย